ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะเอามาพบพ้อกับพ่อแต้มอีก มื้อนี้เนาะครับเนาะวันที่ ใช่แล้ว เอฟ ซี ที่สองที่สามแล้วเนาะครับเนาะ ครับกับพ่อแต้มกับสิพามาเบิ่งเลขแนวทางเลขล่างอีก นะครับเนาะที่ เอฟ ซี คอมเมนต์มา อัน สูตรนี้นะครับเนาะสองสามสี่ สองสามสี่เดี๋ยวพ่อแต้มสิพาเบิ่งก่อนเนาะครับเนาะ สิบหกงวดแล้วครับ เอฟ ซี สิบหก สิบเจ็ดงวดละ งวดงวดที่จะถึงนี่คืองวดที่สิบแปด เจ็ดแปดเก้าออก แปดสอง หนึ่งสองสาม ออกแปดสาม หนึ่งสองสามออกสามหก เก้าศูนย์หนึ่งออกเก้าสอง ผมมันไปได้ทั้งหลักหน่วยหลักสิบเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ ครับไปทั้งในทั้งหลักหน่วยหลักสิบ ครับ ล่าสุด มันก็มาหลักหน่วย ครับ เอฟ ซี เอาไปเฮ็ดแล้วก็ลองลองมือเฮ็ดเบิ่งนะครับเด้อมันไปหลักหน่วยหรือหลักสิบหลายกว่ากัน นะครับ เพราะว่า หลักสิบหลักหน่วยพอเตรียมก็ว่ามันเฮ็ดให้คักอยู่งวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ มันก็ยังไปหลักหน่วยได้อยู่ ครับฉะนั้นแล้วมันก็คือมันบ่แน่นอนเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ หลักหน่วยหลักสิบก็ได้แต่ว่าฉะนั้นแล้วเฮาคันเฮาเอาไปเฮ็ดไปจับคู่ มักตัวใดก็เฮาก็กลับตัวพร้อมเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับคือพ่อแต้มเคยบอกมา เอฟ ซี ฟังหลายเทื่อแล้วว่าเลขปักหลักเนี่ย เฮ็ดเฮ็ดได้อยู่ครับ เอฟ ซี แต่ว่ามัน บางเทื่อมันบ่ไปคือความคิดเฮาเนี่ยครับ เอฟ ซี เฮาว่าหลักสิบมันผัดไปหลักหน่วย ฉะนั้นแล้วก็เฮาก็กลับตัวนำ เอฟ ซี ครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็สิพาเฮ็ดเบิ่งเนาะครับเนาะ เก้า สามเก้าห้า โอ้ปากกาก็ ครับ เอฟ ซี ก็ใส่ เลขหน้าครั้งที่หนึ่งเก่านะ เอฟ ซี ครับ วันนี้เอาตัวใดมาบวกมาลบกันเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ หลักแสน หลักสิบบน หลักหน่วยล่าง เลขหน้าครั้งที่หนึ่งหลักสิบ ครับ เอฟ ซี ครับ เตรียมเฮ็ดไว้เบิดกันเนาะ หลักสิบ ขีดคือบ่เที่ยง <laughs> ครับเอา เอฟ ซี บวกกันพร้อมกันกับพ่อแต้มนี่ก็ได้ ครับเนาะ เตรียมได้เครื่องคิดเลขคือเก่านั่นล่ะ สาม บวก หนึ่งบวก แปดบวก ห้าบวก มันจะได้สิบเจ็ดนะครับ เอฟ ซี สิบเจ็ดเท่ากับใส่ เจ็ด แปด เก้านะครับ อันนี้ก็ หกบวก สี่ บวก เก้า บวก เจ็ดบวก มันจะได้ยี่สิบ ยี่สิบหกครับ เอฟ ซี ยี่สิบหกเขาก็ใส่ หก เจ็ด แปดนี่สินะครับ เอฟ ซี เนาะ เอาบัดนี้นับเลยนี่หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองนะครับ เอฟ ซี เนาะ สองบวกหกเป็นแปด แปดบวกสี่ ก็เป็นสิบสอง เห็นไหมครับเขาก็ใส่ สอง สาม สี่นี่ครับ เอฟ ซี เอฟ ซี นี่นะครับเนาะ ได้สองสามสี่ นะครับ พอแต้มก็ได้คำนวณด้วยกันช่วงนี้ สาม บวกเก้าเป็นสิบสอง สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า เห็นบ่ครับ เอฟ ซี สามบวก เก้าบวก สองบวก หนึ่งบวก เนี่ยนะครับได้สิบห้าครับ เอฟ ซี สิบห้าเท่ากับใส่ ห้า หก เจ็ด เนี่ยครับ เอฟ ซี นี่มันก็มาเข้า เก้าเนาะครับ เอฟ ซี เนาะล่าง งวดนี้มาออกศูนย์หกหกกับเข้า นะครับ เอฟ ซี งวดล่าสุดที่ เอฟ ซี เห็นเนาะครับเนาะสอง ครับ สองมันก็มาเข้านี่ครับ เอฟ ซี ครับ เอาแคปหน้าจอยเบิ่งนะครับเด้อ เอฟ ซี เด้อพอเตรียมกับเว้าคือเก่าหั่นล่ะ ตัวเลขมันแค่แนวทางเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ คำนวณย้อนหลังถือเบิดทุกงวด ไปหน้าก็บ่รู้ว่ามันสิเดินต่อได้บ่ ฉะนั้นแล้วเราก็เอาไปเบิ่งไปเป็นพิจารณาเบิ่งเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ ผู้ที่มักคิดมักคำนวณ คือกันกับพ่อแต้มเลขล่าง นะครับ สูตรเลขล่างก็ถือว่าเดินดีแล้วครับ เอฟ ซี สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดงวดนี้นะครับ เดี๋ยวพ่อแต้มก็สิไปคำนวณไว้อยู่ พ่อแต้มยังบ่ได้คำนวณเนาะครับเนาะ ยังศูนย์หกอยู่ ครับ ฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณอีกเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ฉะนั้นแล้วคันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำเนาะครับเนาะ คนที่เขามาใหม่ อยากได้สูตรไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันก็อย่าลืมนะครับเนาะกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเนาะพ่อแต้มมีหยังพ่อแต้มก็จะเอามาลงให้ เหลือไว้ เอฟ ซี เห็น อยากได้ก็คอมเมนต์มาแต่ก็มี เอฟ ซี คอมเมนต์มาอยู่หรอกครับอันว่า บ่บ่ต้องนั่นดอกลงเลยพ่อแต้มเอามาลงเลยสูตรเลขล่างเลขล่างเนาะครับเนาะ อันนี้ก็คนละสูตรเด้ครับนี่ เอฟ ซี ครับ นี่คนละสูตรกับสูตรนี้นี่เห็นบ่ครับ แต่ว่าเลขนี่ ลางงวดก็มาคือกันนี่เห็นบ่หกเจ็ดแปดอันนี้ห้าหกเจ็ดเห็นบ่ครับ อันนี้เจ็ดแปดเก้าอันนี้ก็เจ็ดแปดเก้าคือกันนะครับ อันนี้สามสี่ห้าอันนี้ห้าเจ็ดแปดสังเกตมั้งครับตัวใดครั้งงวดใดมันบ่มามาคือกันเห็นบ่ครับมันออกห้าแปดล่างเห็นบ่ครับนี่ นี่ ครับแต่งวดเมื่อกี้มันส้นกันผู้ใดได้เบิ่งได้ติดตามพ่อแต้มก็ได้เห็นดอก นี่สองสามสี่นี่มันส้นกันนะครับเนาะ งวดใดมันบ่ส้นกันเฮาก็สามารถที่จับคู่ได้เด้ครับ เอฟ ซี เนาะที่ถือพ่อแต้มเอาให้เบิ่งคือมันออกศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์เนาะเห็นบ่ ออกศูนย์สาม ออกศูนย์เจ็ดบ่ที่พันๆไปถ้าเลขมันบ่ตรงกันเฮาก็จับคู่ได้นะ เอฟ ซี เดี๋ยวพ่อแต้มสิลงให้อีกสูตรนี้เนาะครับเนาะ เนี่ย เอาไปเบิ่งใส่กันเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ ครับเดี๋ยวเอาไว้ เป็นคลิปต่อไปเนาะครับ เอฟ ซี เนาะเออ เอฟ ซี ผู้ที่โทรมาหรือนั้นมาก็พ่อแต้มก็ ก็ขอลงไปจังซี่ก่อนเนาะครับ เอฟ ซี เนาะผู้ได้เบิ่งได้ติดตามพ่อแต้ม คือพ่อแต้มจะลงสูตรไปซะก่อน บัดนี้ ก็บ่แม่นโค้งสุดท้ายดอกประมาณ สามสี่มื้อ ห้ามื้อนี่ลอตเตอรี่มาเดี๋ยวพ่อแต้มสิเอามาลงให้เบิ่งเบิดทุกสูตรเลย ครับมาสรุปนะครับคือ เอฟ ซี เพิ่นโทรมา แนะนำพ่อแต้มพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อครับเด้อ เอฟ ซี นะครับเนาะ ครับ เอาสุดท้ายนี่ โอ้เดี๋ยวเอาแคปหน้าจอให้เบิ่งครับ เอฟ ซี แคปหน้าจอให้เบิ่งนะครับเด้อไปเบิ่งเป็นแนวทางนำกัน ผิดพลาดประการใดกับพ่อแต้มก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ ครับสุดท้ายนี้พ่อแต้มก็ขออวยพร อวยพรทุกให้ทุกคนเนาะครับเนาะที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้มมีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บใหญ่ใดความไข้ใหญ่มีนะครับเนาะ ครับหาเงินหาทองก็ให้โชคให้มัน นะครับเนาะสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้ ครับขอกราบสวัสดีครับ